าปีที่ 4 คลิปก่อนหน้านี้ คลิป My Body เป็นเรื่องเกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์แล้วทีนี้เราก็จะมารู้จักส่วนต่างๆของสัตว์กันบ้างนะคะ หัวข้อก็คือ Animal body Animal body ร่างกายของสัตว์ สอนโดยครูโมเหมือนเดิม ร่างกายของมนุษย์กับของสัตว์เนี่ย มันก็จะมีบางส่วนที่แตกต่างกันอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า Animal body ร่างกายของสัตว์เนี่ย มีส่วนประกอบที่เรียกว่าอะไรบ้างนะคะ มาดูกันเลย สัตว์ที่ยกมาเนี่ย วันนี้ยกตัวอย่างมา 4 ชนิด ชนิดแรก คืออะไรเอ่ย ตัวนี้คือตัวอะไรคะ สิงโตใช่ไหม สิงโตภาษาอังกฤษว่าไงเอ่ย มีใครทราบบ้าง Lion สิงโต Lion สิงโต สิงโต มีส่วนประกอบอะไรบ้าง เรามาลองเขียนกันสิ ว่าสิงโตเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรในตัวของมันบ้าง ตรงนี้คืออะไร Ear หู เรียกชื่อเดียวกับมนุษย์เลย หูของสัตว์กับหูของมนุษย์ก็ใช้ ear เหมือนกัน มีอะไรอีก มีอะไรอีก มีตาใช่ไหม ตาก็ eye เหมือนของมนุษย์เลย แล้วอันนี้ล่ะ mouth ปาก เหมือนกัน legs ขา สัตว์ไม่มีแขนเนาะ มีขาอย่างเดียว มีขา 4 ขา นะคะ ไม่มีส่วนประกอบที่ชื่อว่า arms มีแต่ legs ก็คือขาทั้งหมด four legs ทั้งหมด 4 ขา ทีนี้เนี่ย ส่วนของลำตัวของมันอะ ลำตัวของมันเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า body body ก็คือลำตัว ลำตัวของมัน สัตว์ก็จะมีส่วนที่ชื่อว่าลำตัวแล้ว มันก็จะมีอวัยวะอวัยวะหนึ่งที่มนุษย์ของเราไม่มี แต่สัตว์มี นั่นคืออะไรคะ tail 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 T A I L tail แปลว่า หาง สัตว์มีหางแต่มนุษย์ไม่มี แถมอีกอย่างหนึ่งตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มีชื่อเรียกพิเศษ ไม่ใช่ finger นิ้วมือแบบมนุษย์นะ มนุษย์อะมีนิ้วใช่ไหมคะ เราก็เรียก finger นิ้วมือ หรือนิ้วเท้าก็ใช้คำว่า toe นิ้วเท้าใช่ไหม แต่ของ lion สิงโตส่วนนี้ภาษาไทยเขาเรียกว่ากรงเล็บ กรงเล็บ ภาษาอังกฤษก็คือ claw C L A W claw กรงเล็บ กรงเล็บ มีกรงเล็บที่ทำไม แหลมคมไว้ตะปบสัตว์ชนิดอื่นๆ เวลาที่มันจะออกล่าใช่ไหมคะ มันก็ต้องใช้ claw ในการช่วยเหลือมันที่จะล่าสัตว์ต่างๆ ล่ากวางมากินอย่างเงี้ย ก็ผ่านไปสำหรับ lion ก็คือตัวอะไรคะ สิงโต ทีนี้ lion สิงโตไปแล้ว มาดูสัตว์ชนิดต่อมาบ้างดีกว่า ตัวนี้คือตัวอะไรคะเนี่ย ภาษาไทยเรียกว่าอะไร เราเรียกตัวนี้ว่าอะไรคะ กอริลลาใช่ไหม ภาษาอังกฤษเรียกว่า gorilla G O R I L L A gorilla gorilla หรือภาษาอังกฤษที่เราเรียกกอริลลากอริลลากันนี่แหละค่ะ ลิงกอริลลาลำตัวเป็นยังไงคะ ใหญ่มาก ลำตัวที่ใหญ่ของมัน ก็ใช้คำว่าอะไรคะ ลำตัว body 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 ที่แปลว่าร่างกายเนี่ย ก็คือหมายถึงลำตัวนี่แหละ ของสัตว์ หมายถึงลำตัว ต่อมา ลิงกอริลลาก็มีอวัยวะอะไรอีกคะ ก็มีหูก็คือ ear แบบที่มนุษย์ใช้นี่แหละ มีตาคืออะไรคะ eyes มีจมูกก็คือ nose เรียกเหมือนกันเลย แล้วก็มีปาก mouth คนขี้เมาส์น่ะ ชอบเมาส์ ชอบพูดมากก็ใช้ปากพูด mouth ก็เลยแปลว่าปาก จำอย่างนี้เนาะ อ่ะ แล้วทีนี้ ตรงนี้ใช่ arm ไหมคะ ใช่ arm แขนไหมเนี่ย ตรงเนี้ย หรือเป็น legs ขา นี่เป็นไหน ส่วนนี้ก็เรียก legs legs นั่นเอง ขนของมันมีสีอะไรเนี่ย ขนของมันมีสีอะไร สีดำ สีดำภาษาอังกฤษว่าไงคะ black สีดำ black สีดำ ต่อมาค่ะ lion สิงโตไปแล้ว gorilla ลิงกอริลลาไปแล้ว มารู้จักสัตว์ชนิดต่อมากันดีกว่า นี่ ดูดุร้ายไหมดูดุร้ายโหดมากเลย ตัวอะไรคะเนี่ย เสือ ใช่ไหม ภาษาอังกฤษว่าไง tiger tiger ที่แปลว่า เสือ tiger ก็คือเสือ มาดู parts of body ของมันดีกว่า ส่วนของร่างกายของมัน อ่ะ ส่วนแรก eyes คืออะไรคะ eyes ตา แล้วมีหูใช่ไหม หูก็ว่าไง ears หู nose จมูก mouth ปาก ลำตัวล่ะ body ลำตัว body ลำตัว มีอะไรอีกคะ legs ขา legs ขา มีอะไรอีกนะยังไม่หมดอะ ตรงนี้ไง claw กรงเล็บ เมื่อกี้เราดูที่ lion สิงโตไปแล้วใช่ไหม tiger ก็มี claw เหมือนกัน มีกรงเล็บเหมือนกัน ยังไม่จบ อันนี้อะไรเนี่ย ตรงเนี้ย ใช่ขาที่5ไหม ขาอีกขาหนึ่งเหรอ ไม่ใช่ ตรงนี้คืออะไรคะ ตรงเนี้ย tail tail แปลว่าอะไร หางไง ใช่ไหม หางของเสือ tail tail หาง ต้องจำให้ได้นะ มีชื่ออวัยวะอะไรบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันในคลิปถัดไปว่าเราจะบอกลักษณะของสัตว์ต่างๆยังไง เราก็ต้องรู้จักก่อนว่าอวัยวะมันมีอะไรบ้าง ทีนี้มาดูสัตว์ชนิดต่อมาที่จะเรียนรู้เรื่องชื่อของอวัยวะของมัน มาดูกัน ตัวนี้คือตัวอะไร ช้างใช่ไหมช้าง ช้าง ช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างภาษาอังกฤษว่าไงคะ elephant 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 สะกดยังไง E L E P H A N T elephant แปลว่า ช้าง elephant แปลว่า ช้าง ช้างมีส่วนประกอบว่าอะไรบ้างคะ มีตาใช่ไหม มีตาก็คือ eyes มีหูที่ทำไมเนี่ย หูใหญ่มาก มีหูที่ทำไม ใหญ่มาก หูภาษาอังกฤษว่าไงคะ หู ears หู ในที่นี้หมายถึงหูทั้งสองข้างเลย เลยเติม s ears หู ทีนี้ ช้างก็มีอะไรอีกอะมีจมูกไง จมูก ที่ทำไม ยาวมาก จมูกของช้าง จริงๆแล้วเนี่ย เรียก long nose a long nose ก็ได้ จมูกที่ยาว แต่มันมีคำเฉพาะที่เอาไว้เรียก จมูกของช้าง เป็นภาษาไทยคือคำว่า งวง ใช่ไหม งวง ภาษาอังกฤษก็มีคำเรียกงวงเหมือนกัน คำเรียกงวงในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า trunk trunk ที่แปลว่า งวง เอาเติมให้ งวง งวงช้างอันใหญ่ๆ มีงวงแล้วก็ต้องมีงา งาว่าไงคะ งาภาษาอังกฤษคือ tusk tusk แปลว่า งา งออางา งออางา เติม s ด้วยเห็นไหม เพราะมีงาสองข้าง eyes เติม s เพราะมีตาสองข้าง ears เติม s เพราะมีตา มี ear เติม s เพราะมีหูสองข้าง ทีนี้มาดูร่างกายใหญ่ๆของมัน ส่วนใหญ่ๆของมันนั่นคือร่างกาย ร่างกายภาษาอังกฤษว่าไงคะ body body ร่างกายใช่ไหม B O D Y body ร่างกาย ทีนี้ต่อมา body ร่างกายไปแล้วใช่ไหม ต่อมาคือคำว่าอะไรคะเนี่ย คือคำว่าอะไรคะ legs legs ที่แปลว่าอะไร legs ที่แปลว่า ขา ขาในที่นี้ ขาของช้าง ช้างมีขากี่ขา เอานับ ในภาพมีให้ดูครบไหมเนี่ย ช้างมีขากี่ขา เอาความรู้เดิม ความรู้เดิม ช้างมีขากี่ขา one two three four ซ่อนอยู่ข้างหลัง four legs มีขาสี่ขา มีขาแล้ว ก็ต้องมีอะไรอีก อีกอันหนึ่งที่มันขาบางมองไม่เห็นตรงนี้ค่ะเนี่ย ติ่งๆตรงนี้ค่ะคืออะไร หาง หางของมัน มีหูมีตาหางยาวใช่ไหม ช้างมีหางที่ทำไม ยาว tail แปลว่าหาง ทีนี้ครูบอกมันมีหางยาว หางยาวเขาใช้เรียกว่า long tail ทีนี้ต้องมารู้จักคำคุณศัพท์และที่จะเอาไว้อธิบายว่าอวัยวะต่างๆของมันมีลักษณะเป็นอย่างไร เราก็จะมารู้จัก adjective กันต่อที่จะมาคุยกัน adjective คำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์ ก็คือเอาไว้ขยายคำนาม อย่างเช่นเราจะอธิบายถึงหูของช้าง หูของช้างเนี่ยมันทำไมใหญ่มากเลย มันก็ต้องบอกว่า it has big ears it has big ear มีหูที่ใหญ่ คำว่า big เนี่ยแหละค่ะ เป็นคำคุณศัพท์ที่เอาไว้อธิบายว่า เจ้า ears ของช้างเนี่ยมันเป็นอย่างไร วันนี้จะมารู้จักคำคุณศัพท์ 4 คำ วันนี้จะมาอธิบายคำคุณศัพท์ 4 คำ คำแรก big big ที่แปลว่าอะไรคะ ใหญ่ ตรงข้ามกับอะไร big ใหญ่ ก็ต้องเล็กใช่ไหม เล็กภาษาอังกฤษว่าไง small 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 แปลว่าเล็ก มีใหญ่แล้วก็ต้องมีเล็ก แล้วถ้าเราพูดถึงหางล่ะ หางของสัตว์ สัตว์บางตัวหางสั้น บางตัวหางยาว ใช่ไหม บางตัวหางสั้น บางตัวหางยาว ถ้าใช้คำว่ายาวในการมาอธิบาย ก็ใช้คำว่า long long ที่แปลว่ายาว long ยาวก็จะตรงข้ามกับสั้นใช่ไหม สั้นภาษาอังกฤษว่าไง short short สั้น big ใหญ่ small เล็ก long ยาว short สั้น นะคะ เป็นคำคุณศัพท์ที่ง่ายๆ เอาไว้อธิบายลักษณะของสิ่งต่างๆ เดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยก็จะมา อธิบายต่อว่าเราจะอธิบายลักษณะของอวัยวะต่างๆได้อย่างไรเมื่อเรารู้ชื่อของอวัยวะแล้ว เรารู้ชื่อของคำเรารู้จักคำคุณศัพท์แล้วเราจะเอามารวมกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวมาดูคำอธิบายในคลิปถัดไปกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้อวัยวะต่างๆของสัตว์ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ